สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานเราไปร้านต้นไม้มาเพื่อไปซื้อปุ๋ยซื้อดิน ก็ได้ ดอกไม้พุ่มเตี้ยน่ารักน่ารักมา 10 กระถาง เป็นกระถางไซส์ 6 นิ้วน่ารัก 20 บาทค่ะ ต้นไม้พุ่มเตี้ย เอามาปลูกเพื่อประดับสวนในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ควรปลูกต้นไม้มากค่ะ เนื่องจากว่า เป็นช่วงที่มีแดด จัดที่พอดิบพอดีกับความต้องการของพืช เราจะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ แล้วโรยดินบางๆ เราจะวางตุ้มดินของ ดอกไม้ลงไปแบบนี้เลย ไม่ต้องไปแกะดินหรืออะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวรากฝอยเขาจะขาดเอาค่ะ ได้บานชื่นแคระ ต้นที่สองสีขาวก็กระดุมเงินค่ะ วางลงไปแบบนี้ ให้พอดีกับกระถางวางให้สวยอย่างที่เพื่อนๆต้องการเลย จากนั้นเราก็แค่เติมดินลงไป ดินปลูกวันนี้เราใช้เป็นดินใบก้ามปูหรือเพื่อนๆจะหาดินผสม ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะ ดินปลูกต้นไม้ทั่วไป ที่ระบายน้ำได้ดีดินร่วนผสมกาบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ ต้นไม้เขาชอบมากเลย เราคลุมหน้าดินเพื่อ ให้ดินมีความชุ่มชื้นด้วยกาบมะพร้าวสับแบบนี้ เป็นขั้นตอนสุดท้าย เนื่องจากฝนไม่ตกแล้วนะคะ เรื่องของความชุ่มชื้น ของดอกไม้ในกระถางเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เพราะถ้า เขาขาดน้ำเขาจะเหี่ยวทันทีสงสารดอกไม้ค่ะ ดังนั้นวัสดุปลูกต้องมีความอุ้มน้ำได้ดี เก็บความชื้นได้ดี เรามาทำกระถางต่อไป อันนี้เป็นบานชื่นสีเหลืองแล้วก็กระดุมเงินอีกเช่นเคยค่ะ ต้นซ้ายมือก็เป็น ดอกสีม่วงๆ เป็นดอกหลิวนะคะ ดอกเล็กน่ารัก แต่เขามีความสูงกว่าต้นอื่นก็เลยจะไม่ลงกระถางกับเพื่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปปลูกแยกต่างหาก ตอนนี้เราทำ เหมือนเดิมเลยค่ะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ โรยดินนิดหน่อยวางตุ้มต้นไม้ของเราลงไป ใส่ดินลงไปให้เต็มแบบนี้ ดินใบก้ามปูนี่ปลูกต้นไม้สวยนะคะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เติมกาบมะพร้าวสับเพื่อเก็บความชื้นในดินให้กับต้นดอกไม้ของเรา ต้นไม้พวกนี้เป็น ต้นไม้แบบล้มลุก ถามแม่ค้าเมื่อวานเขาบอกว่าอาจจะ อยู่ได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ เขาก็อาจจะมีความแก่ตัวลง ถ้าเลี้ยงไม่ดีก็อาจจะตายได้ แต่ถ้าดูแลดีๆก็อาจจะอยู่ได้เป็นปี ซึ่งวิธีการดูแลก็ ตัด ดอกตัดกิ่งที่เขาแก่ๆโรยๆทิ้งๆไปค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงดินใหม่ เพื่อให้เขาเจริญงอกงามใหม่ค่ะ เขาอาจจะอยู่ได้เป็นถึง1ปี นะคะ กดดินเบาๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆมีปุ๋ยคอกก็สามารถโรยปุ๋ยคอกบนหน้าได้นะ วันนี้เราจะมีปุ๋ยมูลขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยมูลขี้ไก่เหมาะกับการใส่ดอกไม้ เพราะเขาทำหน้าที่เร่งดอก แล้วก็ทำให้ดอกสวยงามดอกใหญ่ดอกโต ออกดอกเร็วๆ ก็มูลขี้ไก่นี่ละค่ะ มูลไก่ค่ะ หรือเพื่อนๆมี มูลวัวก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ ใช้คู่กันได้เลย จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นแบบนี้เลย ก็วางในจุดที่รับแสงแดดเต็มวันได้ เพราะว่าดอกไม้ไม้ดอกเขาชอบแสงแดดเต็มวันค่ะ เราย้ายกระถางตอนค่ำนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีแดดแล้ว ซึ่ง ให้เขาพัก1คืนค่ะ ก่อนจะรับกับแสงแดดพรุ่งนี้เช้า น่ารักไหมคะ หาปลูกมาไว้ประดับสวนได้นะคะเพื่อนๆ 20 บาทเท่านั้นค่ะ
ที่บ้านของเพื่อนๆปลูกดอกไม้อะไรบ้าง เขียนลงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อยากรู้ว่าที่บ้านเพื่อนมีดอกอะไรบ้างค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ